สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง พรหมวิหาร 4นะครับเพราะว่าเมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ย มีน้องคนหนึ่งมาปรึกษาผมว่า คือพี่พรหมวิหาร 4เนี่ย หนูก็ใช้แล้วนะแต่ทำไมรู้สึกเกิดความทุกข์ ทำไมแบบใช้พรหมวิหาร 4แล้วเนี่ย เหมือนกับ เราปรารถนาดีต่อเขาหวังดีต่อเขาอยากให้เขามีความสุข คือทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือเขาแต่ทำไม ตัวเรากลับมาทุกข์ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยการมีพรหมวิหาร 4เนี่ยที่เรียกว่า เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับแต่ทีนี้เนี่ย สิ่งที่ทำให้เราเกิดความทุกข์เนี่ยอยากจะบอกตรงว่าบางครั้งเนี่ยเราใช้ไม่ครบ จริงๆใช้ไม่ครบการมีพรหมวิหาร 4เป็นสิ่งที่ดีแต่ที่มีความทุกข์เนี่ย บางครั้งเนี่ยเกิดจากการคาดหวังมากเกินไปใช่ไหมครับบางครั้งเราไปคิดว่าเขาต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ตามที่เรากำหนดเราทำเต็มที่แล้ว แต่มันไม่ได้ผลแต่เขาไม่เชื่อเราเราก็เกิดความทุกข์ ถูกไหมครับ ก็คือคุณลืมไปข้อหนึ่งข้อสุดท้ายที่เรียกว่าอุเบกขานะครับอุเบกขาคืออะไรอุเบกขาไม่ใช่ว่าวางเฉยเฉยเมยนะครับอันนั้นเขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่าปล่อยวางไปเรื่อยๆโดยไม่มีการแก้ไขมันต่างกันนะครับอุเบกขากับปล่อยวางเนี่ย ปล่อยวางคืออะไรปล่อยวางก็คือว่า สิ่งบางสิ่งบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้เราต้องปล่อยมันไปบางสิ่งบางอย่างที่เราควบคุมได้แก้ไขได้เราต้องทำมัน ครับไม่ใช่เราทิ้งไปแบบนั้นอันนั้นเขาเรียกว่าละเลยปล่อยปละละเลยไม่ใช่ปล่อยวางต่างกันนะครับกลับมาเข้าเรื่องที่ว่า ทำไมพรหมวิหาร 4แล้ว กับคนที่เรา มีความปรารถนาดีมีความรักเขาเนี่ยทำไมเราเกิดความทุกข์ใช่ไหมครับ ข้อแรกพูดถึง พรหมวิหาร 4ก่อนมี4อย่างคือ1เมตตานะครับเมตตาคืออะไรครับเมตตาคือ มีจิตใจที่รักเขายินดีเขาปรารถนาจะให้เขาได้ดีใช่ไหมครับเราเห็นใครคนใดคนหนึ่งหรือว่ากลุ่มคณะอะไรสักอย่างหนึ่งเราอยากจะให้เขามีความสุขใช่ไหมเราก็ ไม่ไปทำอะไรที่ไปบีบคั้นเขาไปทำให้เขาเกิดให้เขาเกิดความทุกข์ คืออันเนี้ยเราปรารถนาให้เขามีความสุขเขาเรียกความเมตตาซึ่งพวกบรรดาพระธุดงค์หรือว่า ท่านครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยทุกคนมีจิตอย่างนี้อยู่แล้วคือความเมตตาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อนแม้กระทั่งเพื่อนฝูงที่สนิทกับเรารักเราเขาก็มีความเมตตาอยู่แล้วเขาไม่ต้องการให้เราเกิดความทุกข์ใช่ไหมครับเขาก็อยากให้เรามีความสุขฉะนั้นอะไรที่ทำได้อยากให้มีความสุขเขาก็จะทำพ่อแม่เลี้ยงลูกลูกอยากได้อะไรครับอยากได้ของเล่นอยากได้อะไร อยากได้อะไรที่ดีๆพ่อแม่ก็หาให้คนเรารักกันชอบกันอยากได้อะไรสิ่งที่ดีก็หาให้เขาเรียกความเมตตาเมตตาคืออะไรคือการให้นะครับคือให้ได้หลายๆอย่าง บางคนให้แม้กระทั่งชีวิตก็คือพ่อแม่นั่นเองนะครับซึ่งเป็น อะไรที่ให้ได้ยากนะครับอันนี้คือขั้นแรกคือเมตตา แต่จำไว้นิดนึงเมตตามากเกินไปเนี่ยจะเกิดความที่ว่าอะไรครับความลำเอียง ใช่ไหมความรักก็เรียก เมตตามากๆจนขาดสติก็คือว่าจะเกิดความหลง เห็นผิดเป็นถูกหมดนะครับอันนี้คือข้อแรกของความเมตตาอย่าลืมนะครับเมตตาจะอยู่ในขั้นของ ที่ถูกต้องและไม่ผิดศีลธรรมข้อที่สองคือ กรุณากรุณาคืออะไรครับกรุณาคือว่า ไม่สร้างความทุกข์ให้กับคนที่ เรารักใช่ไหมครับ เราเคยรักใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือลูกเราหรือเพื่อนฝูง อะไรที่เราคิดว่าทำแล้วจะทำให้เกิดความทุกข์อย่าไปทำใช่ไหมครับอันนี้คือกรุณาเราเห็นเขาตกทุกข์ได้ยากเราก็ไปช่วยใช่ไหมเขากำลังเดือดร้อนเราก็ช่วยในสิ่งที่เราช่วยได้กิจการหน้าที่การงานหรือเขาประสบความทุกข์เราช่วยอันนี้เขาเรียกกรุณานะครับ มันขั้นๆนะครับเมตตาคือความรักนะครับกรุณาคือ ความไม่อยากให้เขาเกิดความทุกข์ใช่ไหมครับอะไรที่เป็นทุกข์เนี่ยอย่าทำเขาเรียกความกรุณา นะครับ ไม่ต้องสับสนนะครับคือหัวข้อพวกนี้ มันจะเกี่ยวเนื่องกันนะครับไม่ต้องไปท่องไม่ต้องไปจำว่า มันอันนี้ใช่เมตตาไหมอันนี้ใช่กรุณาไหมนะครับคือจำไว้อย่างเดียวคือว่ารักและไม่ทำความทุกข์ให้กับ คนที่เรารักอันนี้ คือเมตตากรุณา เขาตกทุกข์ได้ยากช่วยเหลือมุทิตาคืออะไรครับมุทิตาเนี่ยสำคัญมากนะ บางคนเนี่ย เมตตากรุณาแล้วนะครับแต่ลึกๆเนี่ยมีใจปรารถนาที่ว่าไม่อยากเห็นคนอื่นดีกว่าใช่ไหมเฮ้ยเมตตากรุณาแล้วแต่มันดีกว่าเรา พอเราช่วยมาแล้วมันกลับดีกว่าเราเกิดความรู้สึกยังไงครับน้อยเนื้อต่ำใจบางทีแอบอิจฉาลึกๆเขาเรียกอิจฉาตาร้อนใช่ไหมอิจฉาลึกๆนะครับอันนี้คือว่ามุทิตาคือมุทิตาคือว่ามีจิตปรารถนาที่ยินดีให้เขามีความสุขเขามีความสุขอย่าไปอิจฉาเขา นะคืออย่าไปกันแหนกันแหนอันนี้เขาเรียก มุทิตา คือมีจิตยินดีที่คนที่เรารัก ให้มีความสุขนะครับเราและพร้อมที่จะช่วยเหลือต่อไปเขาเรียกมุทิตานะครับ ทีนี้ มาข้อสุดท้ายคืออุเบกขาตรงนี้ทำยากมากเลยนะ ผมเคยคุยกับพระองค์หนึ่งซึ่งท่านเราไม่ได้บอกนะว่าท่านเป็นพระอริยะหรือว่าเป็นพระสำเร็จธรรมขั้นไหนท่านบอกว่าสิ่งที่ดึงดูดอาตมาไม่ให้พ้นทุกข์ได้เนี่ยคือคำว่า อุเบกขา อุเบกขาคืออะไรอุเบกขาคือว่า ต้องวางใจเป็นกลางวาง ไอ้สิ่งที่เราทำแล้วช่วยเหลือแล้วถ้ามันไม่สำเร็จหรือว่าเขาไม่เห็นในความดีของเราที่เราทำไปไว้แล้วเนี่ยเราต้องปล่อยคิดว่าเป็นกรรมนะครับเป็นกรรมของเขาคือเราเนี่ยไม่สามารถที่จะหนีกรรมได้ ไม่ใช่แก้กรรมนะครับหนีกรรมก็คือว่ากรรมที่เขาเคยทำมาในอดีตเนี่ยมันปิดบังเขาให้ดวงตามืดบอดหรือให้เขาเป็นไปแบบนั้นคือแต่ไม่ใช่เราปล่อยนะเราช่วยเต็มที่แล้ว แต่พอทำถึงเต็มที่ถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาไม่เชื่อเราใช่ไหมครับ เขาไม่เชื่อเราเราต้องปล่อยเพราะถ้าเราไม่ปล่อยเกิดอะไรขึ้นก็จะเกิดอย่างที่น้องคนหนึ่งมาคนนั้นมาปรึกษาผมก็คือว่า พี่หนูทุกข์มากเลยอ่ะใช่ไหมคือทำเต็มที่แล้วแต่ไปคาดหวัง ฉะนั้น เราต้องใช้ตัวนี้แหละคืออุเบกขาคือกรรมใครกรรมมันแต่ไม่ใช่ว่าช่วยนะคือ วางเฉยหรือปล่อยวางในสิ่งที่เราทำไปแล้วแต่เขาไม่เห็นในคุณความดีที่เราทำตรงนี้เขาเรียกว่าอุเบกขานะครับเข้าใจง่ายๆใช่ไหมครับมีพ่อแม่หลายคนนะหรือว่าคนรักหลายคนเนี่ย มีสามข้อครบหมดเมตตากรุณามุทิตาแต่เพราะเพียงขาดอุเบกขาเนี่ยทำให้ทุกอย่างพลาดไปหมดใช่ไหมครับ ผมจะยกกรณีอย่าง ลูกทำผิดใช่ไหมครับลูกทำผิดเนี่ยอันนี้เราไม่ได้เกี่ยวกับคดีอะไรนะครับลูกทำผิดแล้ว พ่อแม่เนี่ยคือเมตตาใช่ไหมก็เกิดความรัก กรุณาเกิดความช่วยเหลืออยากให้ลูกตัวเองพ้นผิดอันนี้อยู่ใน2ข้อแรกนะแล้วข้อ3คือ มุทิตาคือมีจิตปรารถนายินดีที่ลูกจะพ้นผิดใช่ไหมครับ หรือว่าเรารักใครเกิดความรักมากๆจนหลงอ่ะเขาเรียกเมตตากรุณามุทิตาทำทุกอย่างเพื่อให้เขา พ้นจากสิ่งนั้นจะผิดหรือถูกไม่สำคัญใช่ไหมครับจะผิดกฎหมายไม่สำคัญ แต่เราลืมไปว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองเขาทำกรรมอะไรเขาก็ต้องรับกรรมนั้นก็คือลืมอุเบกขาพอลืมอุเบกขาปุ๊บเนี่ย ตัวเรา กลายเป็นมีส่วนร่วมในสิ่งที่เขาทำด้วยก็เกิดเราก็เกิดความผิดด้วยใช่ไหมครับ ฉะนั้น สิ่งที่ทุกคนจะต้องจำนะครับพรหมวิหาร 4เป็นสิ่งที่ดีแต่ต้องมีให้ครบถ้าคุณไม่ครบ ความทุกข์จะเกิดขึ้นได้อย่าลืมนะครับเมตตาคือ ความรักความปรารถนาให้คนที่เรา รักมีความสุข กรุณาคือไม่สร้างความทุกข์ให้กับเขา มุทิตาคือมีจิตปรารถนาที่ยินดีในสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จแล้วไม่อิจฉาตาร้อนและสิ่งสำคัญที่สุดคืออุเบกขา คือท่านต้องทำให้ได้อุเบกขาถ้าท่านทำไม่ได้ พรหมวิหาร 4ไม่สำเร็จและท่านจะมีความทุกข์ครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ